ฉะนั้นตอนนี้พี่เจอแม่หนูแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ รักมากเลยอ่ะ
คิดว่าตอนนี้ถ้าสมมติเจอแม่แล้วจะทำอะไร
อยากกอดมาก หนูรอคอยวันนี้24 ปี
พี่ทำเต็มที่ละ
ขอบคุณค่ะ
แล้วพี่ก็เจอละ สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
มาแล้วมาวันนี้แหละ
สบายดีหรือเปล่า
สบายดีวันนี้หยุด
ไหนถามหน่อยวันนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีอ่ะ
อยากได้เจอลูกสาวแล้วเนาะ
ดีใจ เอาเข้ามานี่เนาะ จะพยายามไม่ร้องไห้อ่ะ
อ๋อ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เจอลูกสาวแล้ว
ก็ดีใจอ่ะ
ร้องไห้ได้ร้องไห้ได้ ลูกสาวก็ดีใจมากอยากเจอแม่ ลูกสาวน้ำตาไหลตลอดเลยรู้ว่าเจอแม่ใช่
เออเหรอ
โอเคแม่พร้อมแล้วเนาะ
ได้ เอามาเลยค่ะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้ทางฝั่งแม่สมจิตเองก็ตั้งตารอเจอลูกสาวคนนี้ไม่ต่างกันครับ